สวัสดีแฟนๆ ฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้มีฟุตบอลถ้วยอังกฤษ เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ คู่แรกครับ นกขมิ้นนอริชซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าถิ่นของกุนซือดานิเอลฟาเค่ครับ สถานการณ์ย่ำแย่ในลีกอยู่อันดับบ๊วยของตาราง พวกเขาน่าจะมุ่งสมาธิไปที่การดิ้นรนหนีตกชั้นครับเกมนี้ก็น่าจะฝากความหวังในแนวรุกไว้กับติมูปุกกี้เหมือนเดิมครับ เจอกับปีศาจแดงของโอเลกุนนาโซชาที่ฟอร์มเริ่มเข้าที่เข้าทางครับ ล่าสุดก็ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สามต่อศูนย์ แต่เกมนี้คาดว่าจะมีการ rotation พอสมควรครับ โดยเฉพาะแนวรุกน่าจะมีการให้โอกาสตัวสำรองอย่างโอเดียน อิกาโล แดเนียลเจมส์ลงมาเล่นในแดนหน้าแทนที่ของอองโตนี่มาร์เซียลและมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ อย่างไรก็ตามครับสถิติเจอกันปีศาจแดงสามารถเก็บชัยชนะเหนือนอริชซิตี้ เจ็ด ใน แปด นัดหลังสุดครับ และเกมนี้ครับชื่อชั้นประสิทธิภาพในแนวรุกต่างๆ แมนยูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะครับ และผมมั่นใจครับว่าปีศาจแดงจะบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.